เปลือกหนาไหมคะถ้าเทียบเปลือกจะหนากว่าก๊งฉ่ายค่ะแต่ว่าที่ต่างกันคือรสชาติไอตัวเนี้ยถ้าก๊งฉ่ายเขาจะเปลือกบางแต่ว่าต้นมันจะยาวอายุการปลูกคือประมาณ4เดือนขึ้นไปแต่ถ้าโอซุ่นตัวเนี้ยอายุการปลูกมาประมาณ2เดือนครึ่ง3เดือนก็เก็บได้แล้วความยาวของโอซุ่นประมาณ 30-40 เซนถึงจะเก็บได้ถ้ายาวกว่านี้ก็คือออกดอกเก็บเมล็ดได้เลยแต่ว่าถ้าก๊งฉ่ายเขายาวเป็นเมตรเนาะระยะการปลูกนานกว่ารสชาติต่างกันคุณค่าทางโภชนาการต่างกันเปลือกโอซุ่นจะหนากว่าหน่อยนึงแต่ว่าก๊งฉ่ายจะบางถามว่ามันต่างกันไหมมันก็ต่างกันแหละแต่ความต่างที่ชัดเจนเลยคือลำต้นมันโอซุ่นมันสั้นกว่าก๊งฉ่ายแล้วก็รสชาติความหอมกรอบของโอซุ่นมันจะมีไม่เหมือนก๊งฉ่ายมันจะจืดๆเนาะเพื่อนๆใครที่ซื้อเส้นแบบแห้งๆมาที่เขาตากแห้งอ่ะต้องไปแช่น้ำอันนั้นมาจากจีนนะคะแช่น้ำ3ชั่วโมงวิธีการกินก็คือถ้าเอาไปทำเมนูต่างๆอะไรก็แล้วแต่ใดๆเนี่ยต้องให้มันดูดซึมเข้าเส้นก่อนเนาะแล้วมันถึงจะมีรสชาติแต่อันเนี้ยมันมีรสชาติตั้งแต่แรกมันจะมีความหวานกรอบหอมอ่อนๆอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามช่องเราได้นะคะมีตั้งแต่วิธีการปลูกการเก็บผักโอซุ่นอะไรอย่างนี้เลยนะแล้วก็เป็นปลูกผักอื่นๆด้วยนะคะอันนี้เป็นผักจากบนดอยส่งตรงจากเชียงใหม่เลยนะคะเก็บสดจากดอยลงจากสวนแล้วก็เอามาส่งเพื่อนๆนะจะแปะตะกร้าไว้สินค้าอยู่ในร้านค้าเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้ใบมันคือมันแตกต่างกันหมดอะลำต้นใบเอาอันนี้ไว้เลยก็ได้เผื่อแบบเขาจะได้ไม่งงกันเนาะว่าแบบว่าทำไมเนี่ยต้นมันต่างกันนะคะคุณค่าทางโภชนาการต่างกันลำต้นต่างกันใบต่างกันเนื้อสีเขียวก็ต่างกันโอซุ่นเขียวอ่อนกว่าก๊งฉ่ายงูเขียวจะเขียวหยกเขาเลยตากแห้งไปเอาไปคือเขาเลยแบบนิยมตากแห้งเนาะส่งแบบสดไม่ได้เพราะมันยาวและตอนนี้ที่เป็นเส้นสดเส้นสั้นๆนะคะที่มีในถุงน้ำอันนั้นอะที่เป็นแพ็กเกจของจีนอะเป็นเส้นสดที่จืดๆนะแล้วก็มีเป็นแบบแห้งที่เป็นแบบต้องเอามาแช่น้ำ3ชั่วโมงตอนนี้มันมี2แบบแล้วนะที่จีนที่เห็นเอาเข้ามาขายกันนะเส้นสดหรือเส้นแห้งก็จืดนะพี่ๆคือว่าไม่เหมือนกับโอซุ่นนะโอซุ่นมีความหวานกรอบหอมอ่อนๆใครที่เคยลองทานแล้วจะทราบดีนะคะร้านฮอตพอตแมนสุกี้จินดาที่ดังๆอ่ะ จะมีขายนะคะหรือเป็นร้านหม่าล่าที่เขาเอามาขายเนาะเขาจะฝานเป็นแบบชิ้นกลมๆแบบเอียงๆอ่ะฝานแบบเฉียงอ่ะฝานแบบเฉียงบางๆแล้วก็เป็นไม้หนีบหรือไม่ก็แบบเป็นไม้ที่เขาเสียบมาอย่างนั้นอ่ะแล้วก็มีเป็นแบบขายเป็นถาด8ชิ้น90แต่ของเราอะขายเป็นต้น1กิโลได้ประมาณ 2-4 ต้นแล้วแต่ว่าช่วงไหนที่เราจะเก็บได้แบบต้นกลางต้นใหญ่เนาะจะคะกันไปนะคะเพราะปลูกแบบธรรมชาติเนาะส่งจากจังหวัดไหนครับ ส่งจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะปลูกที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะปลูกบนดอย เข้าไปดูสินค้าในตะกร้า ที่ร้านได้เลยนะเรามีเมล็ดผักด้วยนะเพราะเราปลูกเองได้ทั้งโอซุ่นและก๊งฉ่ายเลยนะคะแต่ว่าก๊งฉ่ายเราปลูกน้อย คือไม่รู้ว่าเขาจะ ติดตลาดเนาะ ปกติเราขายส่งนะคะแต่ตอนนี้คือเรามาทำ target แบบขายปลีกในแพลตฟอร์มอื่นๆบ้างเนาะ ตะกร้าสินค้าอยู่ในร้านค้าเข้าไปดูได้นะคะมีโอซุ่น1กิโล3กิโลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆลองเข้าไปดูได้อันนี้แปะภาพให้ดูว่ามันมีความแตกต่างระหว่าง2อันนี้ตระกูลเดียวกันแต่คนละสายพันธุ์นะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดว่ามันเป็นต้นเดียวกันนะไม่ใช่นะคือตอนเนี้ย คือไอ้ผักตัวเนี้ยทำให้คนสับสนนะทั้งที่โอซุ่นน่ะปลูกก่อนปลูกในไทยได้ก่อนนะคะ ก๊งฉ่ายเนี่ยคือตอนนี้ที่กินกันอยู่คือการนำเข้าจากจีนนะแต่ทีเนี้ยคือเรา ตอนนี้คือเราจะลงปลูกให้เยอะแล้วแล้วเดี๋ยวจะแปรรูปเป็นแบบแห้งแล้วมาขายกันเนาะ เดี๋ยวจะทำราคาให้ได้ถูกกว่าที่เขาขายจากจีนนะ เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่ามันจะทำราคาได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวจะมาแปะแต่ทีเนี้ยระยะการปลูกของก๊งฉ่ายอ่ะมันประมาณ4เดือนขึ้นไปกว่าต้นเขาจะสูงประมาณ50เซนขึ้นไปเนาะเพราะต้นอายุเขาอ่ะมันต้องให้สูงเกิน50เซนอ่ะถึงจะเก็บได้แต่โอซุ่นอ่ะมันปลูกแค่ 2-3 เดือนก็เก็บได้แล้วต้นมันสั้น30 ถึง 40 เซน